สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ ช่างมุงหลังคาเสร็จแล้วนะคะไม่ถึงเที่ยงเลยนะคะ มุงแป๊บเดียวนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ป้าสาก็จะ ไปซื้อของมาให้ช่างทำประตูนะคะ ค่ะก็ยังขาดเหล็กเส้นหนึ่งนะคะ ก็จะไปกับบ่าวนุนะคะบ่าวนุไปเอารถอยู่นะคะ ขาดเหล็กเส้นหนึ่งนะคะแล้วก็ พวกบานพับนะคะพวกกลอนประตูนะคะ ก็ไปซื้ออยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ มุงเสร็จแล้วนะคะช่างก็ เชื่อมเหล็กติดนะคะกันความ แน่นหนาสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวดูด้านข้างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไม่ถึงเที่ยงนะคะ อันนี้ก็เหลือแต่เทพื้นนะคะ ค่ะพื้นก็จะเป็นเทพื้นขัดมันนะคะ ก็เชื่อมเหล็ก ต่อนะคะ มันจะได้แข็งแรงนะคะเสริมความแข็งแรงแข็งแรงเข้าไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยกโครงมุงหลังคานะคะ ก็เหลือ ประตูนะคะ ค่ะเดี๋ยวคุยกันนะคะตกลงราคากันก่อนนะคะเทพื้นนะคะว่าช่างจะเอาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะเทพื้นขัดมันนะคะ ค่ะเทปกติก็ ช่างก็คิดเป็นตารางเมตรนะคะ ตารางเมตรละแปดสิบบาทนะคะ เทเราก็ใช้รถนะคะใช้รถไม่ได้ผสมมือนะคะ บ่าวนุกำลังเอารถออกมานะคะ ก็จะเอากระสอบข้าวนะคะขึ้นไปให้ปู่นะคะก็ญาตินะคะญาติ เป็นพี่ชายของย่าพานะคะ ค่ะก็แกไม่ได้ทำนานะคะทุกปีแกก็จะมาขอข้าว ตลอดนะคะเนาะ ก็ แบ่งนะคะก็แบ่งให้ช่วยกันนะคะคนละสอบสองสอบนะคะ พอได้ไปกินนะคะเพราะว่าแกอายุมากแล้วนะคะ อายุมากแล้ว นี่ค่ะบานุก็กำลังถอยรถขึ้นมานะคะ ข้าวห้ากระสอบนะคะ เอาขึ้นไปให้อยู่ข้างล่างนะคะอยู่บ้านย่านะคะ พอ พอแล้ว ไม่ถอยไปไกลแท้ มันคือใกล้ไฟแท้แล้ว พอ พอแล้ว ย่านน้ำไก่ไป ต้องไปไกลดอก ไว้จะใช่ สอบเดียว
ทดสอบเลยนี่
นี่เด้สองสอบ ห้าสอบ ข้าวเหนียวสี่ข้าวเจ้าสอบหนึ่งนะคะ ก็แกก็ขอซื้อนะคะขอซื้อซื้อด้วยให้ด้วยนะคะ เงินพันหนึ่งนะคะก็ให้ห้ากระสอบนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็จะไปเลยนะคะไปซื้อของให้ช่างนะคะ เดี๋ยวดูนะภาษาว่าเขียนไว้แล้วนะคะเดี๋ยวลืมอีกนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เตรียม ภาษาต้องจดไว้ตลอดนะคะเพราะว่า เดี๋ยวลืมนะคะ เข้าห้องน้ำอีกแล้ว รอบ่าวนุเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ลุงเสือก็เก็บไม้ขนไม้นะคะ สายๆมาก็แดดแรงนะคะ เข้าห้องน้ำ เสร็จแล้วมุงหลังคาเสร็จแล้ว ก็เก็บเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ โอ้ยอันนี้จะมันลุเล็กอีหยังเนาะ <laughs> น็อตอันนี้เหลือหลายขนาดเลย นี่เลย
ไว้
เล็กบ่ยิ่งเล็กบ่ตัวนี้
ว่ายิงไหม
บ่เออมันบ่มีไม้เนาะ บ่ได้ใส่อันนั้น หืม บ่แม่นเล็กอยู่นี่บ่ตัวนี้
ที่นี่ละแล้วจะเก็บไว้ให้เจ้าหรอก เดี๋ยวก่อน
เคลียร์พื้นที่ โอ้แดด นี่ค่ะลุงเสือก็เก็บไม้กองไว้นะคะโอ้ยปวกกินผักกินแหน่นะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็รอบ่าวนุอยู่นะคะ ก็เอาข้าวขึ้นรถแล้วก็บ่าวนุยังเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ ช่างก็ ปรับพื้นนะคะปรับพื้นจะเข้าแบบนะคะเพราะว่าจะ เทปูนนะคะเทปูนเดี๋ยวถามช่างนะคะว่าประมาณกี่คิวนะคะ ปูนเท่านี้ประมาณจักคิวเหรอ ภาษาก็จะไปซื้อของนะคะกับบ่าวนุนะคะ ก็มีเหล็กนะคะแล้วก็จะมีเหล็กเส้นนะคะสามเส้นเนาะเอามาทำบันไดนะคะ เพราะว่าจะได้เททีเดียวไปเลยนะคะให้ช่างเข้าแบบ ทำบันไดไปเลยนะคะ ก็จะเดินทางเลยนะคะเพราะว่า เสร็จแล้วนะคะ เอาล็อกหัวเปิดไหมนุ โอ้ยฮอน ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ